สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนี้นะคะ ก็จะมาสอนทำนะคะถ้าเกมหรือแอปต่างๆของท่านแหลกนะคะ ก็จะมาสอนทำภายในวันนี้ได้เลยเนาะ ก็โอเคค่ะอันดับแรกนะคะถ้าใครอยากทำก็อย่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าจะทำอย่างไรบ้างเนาะโอเค อันดับแรกนะคะให้ทุกคนกดเข้าไปในการตั้งค่าของตัวเองเลยเนาะการตั้งค่าของเราจะอยู่ตรงนี้เนาะนี่กดเข้าไปเลยค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ กดเข้าไปกันท่าแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นมาเนาะแล้วมันก็จะมีคำว่าแอปพลิเคชันอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค กดเข้าเป็นแอปพลิเคชันเลย มันก็จะขึ้นมาในโหมดตัวนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะ มันก็จะเห็นไหม มันก็จะขึ้นเข้ามาในหมวดนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นหมวดดาวน์โหลดแล้วเนาะ สังเกตข้างบนด้วยนะ มันจะขึ้นมาเลยเนาะ และให้ทุกคนนะคะ สมมติว่าเกม Free Fire เราแหลกเนาะ โอเค ให้เรานะคะไปคลิกตรงเกม Free Fire เลยเนาะ คลิกเข้าไปตรงเกม Free Fire เลย แต่อันนี้เราคือล้าง cache แล้วนะคะ ถ้าใครมี cache นะคะ ที่ตรงนี้มันมีคำว่าคำล้าง cache นะคะ แต่เราล้างไปแล้วเนาะ ให้กดล้าง cache ไปเนาะเลยเนาะ อันนี้ล้าง cache เรานะคะ ก็เหลือ0 cache แล้วเนาะ นี่เห็นไหมทุกคนเหลือ0 cache แล้ว ถ้าใครยังไม่ล้างนะคะมันจะขึ้นตัวเลขเนาะ แล้วก็ตัว K เนาะ ก็ห้ามไปล้าง เตือนนะคะ ห้ามล้างไอ้นั่นนะคะทุกคนคะก็โอเคค่ะ ถ้ามีคำว่าล้างข้อมูลอย่างนี้นะคะนี่ ห้ามล้างโดยเด็ดขาดนะคะ ข้อมูลของเราจะหายหมดเลยเนาะ ห้ามล้างนะคะ โอเค ล้าง cache เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กด back กลับไปนะ โอเค นี่ด้านบนเนาะ back กลับไปเนาะ กดกลับไปเลยค่ะ ถ้าแอปต่างๆ หรือแอปอะไรของเรามันแหลกเนาะ ก็เข้ามาทำล้าง cache ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย